โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะครับ ตอนนี้อยู่ในส่วนของ Yii Framework Tip นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านนะครับไปสร้าง Module กันนะครับ โอเคนะครับ Module มันมีคุณสมบัติยังไงนะฮะ Module นั้นนะครับก็เป็น ระบบหนึ่งที่เราสามารถที่จะเขียนเพิ่ม แล้วก็เอามาปลั๊กใส่ตัวระบบหลักได้นะครับ โอเคนะครับ อย่างเช่นในเว็บไซต์ programmerthailand นะครับ เราก็จะมี Module ที่มีชื่อว่า หนุมานช็อปอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ที่เราปลั๊กเข้ามานะครับ โอเคนะฮะ ตัวอย่างนะครับ ตอนนี้ผมมี Module นะครับ ที่มีชื่อว่าหนุมานช็อปมีบล็อกนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ผมจะลองสร้าง Module นะครับ ใน Yii framework เรานะครับ ก็ให้เข้า <coughs> ไป Gii Generator นะครับ เข้าไปที่ Gii Generator นะครับ ซึ่งใน2 Gii Generator เนี่ยบางคนอาจจะเป็น index.php question mark r เท่ากับ Gii นะครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนี้ผมได้แก้ในเรื่องของ URL Manager ผมก็จะเรียก path เป็นลักษณะนี้นะครับ ก็คือชื่อเว็บ slash gii ได้เลยนะครับ โอเค วิธีการสร้าง Module นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ คลิกที่ Module Generator นะครับ หลังจากนั้นก็ใส่ชื่อ Module ที่เราต้องการนะครับ ผมตั้งชื่อว่า test module นะครับ test module แล้วก็ preview นะครับ มันก็จะ แสดงตัวอย่างให้เราดูแล้วก็กด generate นะครับ พอกด generate เสร็จนะครับ เขาก็จะให้เรานะครับ เพิ่ม test module นี้นะครับ ชื่อ Module เนี่ย Module ID ตัวนี้นะครับ ให้ไปเพิ่มใน protect config main.php นะครับ ก็ไปเพิ่ม นะครับ ในส่วนของ Module นะครับ ไปเพิ่มใน protect config นะครับ main.php นะครับ ในส่วนของ Module ตรงนี้นะครับ เราก็เอาไว้ข้างบนข้างล่างก็ได้นะครับ สมมติว่าผมเอาไว้ตรงนี้นะครับ ก็ copy ส่วนนี้มานะครับ แล้วก็มาวางนะครับ ก็ได้แล้วนะฮะแค่นี้นะครับ วิธีการ เรียกใช้งานนะครับ ก็แค่ เรียกชื่อ Module เลยนะครับ test module อย่างนี้นะครับ นะครับก็ได้แล้วนะครับ test module แล้วไฟล์นี้มันอยู่ที่ไหนครับ ไฟล์ที่มันเรียกขึ้นมานะครับ มันจะอยู่ที่ ชื่อ test module นะครับ แล้วก็ในส่วนของ view นะครับ default index.php ตัวนี้เราสามารถแก้ไขได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ คล้ายๆนะฮะหรือเหมือนกันกับ การ generate code ที่เป็น controller module model controller นะครับ หรือ class generator นะครับ ในส่วนของแอปพลิเคชันปกติเรา เหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเราตัวนี้เราสร้างเป็น Module นะครับ ข้อดีของ Module คือเราสามารถที่จะ เอา Module อื่นๆ มาปลักใส่เข้าไปในระบบเราได้ โดยที่เรา ไม่ต้องเอามากองใส่ด้วยกันนะครับใน controller นะครับ ในโมเดลอย่างนี้นะฮะ อันนี้คือเราแยกอิสระ ไป implement เขียนโปรแกรม ได้เลยนะครับ โอเคนะครับ ก็ จะมีในส่วนของวิดีโอที่ ผม ได้บันทึกลงไปนะครับ ก็คือในเรื่องของการสร้างโมเดลใน Module นะครับ การสร้าง class generator ใน Module นะครับ ก็ไปดูเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคครับ ในส่วนของการสร้าง Module ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามพวกเรานะครับ อย่าลืมสนับสนุนพวกเรานะครับ ถ้ามีอะไรดีๆก็แนะนำกันนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ